สวัสดีครับวันนี้เช้าวันพุธนะครับที่ยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับหลังจากแม่สาวน้อยนะครับเขานอนบ้านใหม่นะครับตื่นเป็นคืนแรกแล้วตื่นขึ้นมาเขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ ตามมาครับ วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ ตกนิดๆด้วย ทางเดินนะครับตอนนี้กับเมื่อก่อนนะครับ เปลี่ยนไปนะครับทางที่เราเดินไป โอ้ แม่สาวน้อยทำอะไรกันอยู่ ตัวนี้ ขี้เซาครับ ขี้เซายังหลับอยู่เลย อุ่นฝนมันตกนะครับ เมื่อคืนเขาจะนอนตรงนี้นะครับ อ่าบนราวนี้สองราวนะครับแล้วก็บนก้อนฟางนะครับก็เป็นบางตัวก็นอนบนก้อนฟางเมื่อคืนนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมาอยู่ด้านนี้กันนะครับ เมื่อวานตอนเราเอ่อมาใหม่ๆเขาจะอยู่ด้านนู้นนะครับ แต่พอเราทำให้เขานอนนะครับเขาจะไม่ไปไม่ค่อยไปอยู่ที่เขานอนนะครับ เขาจะมาอยู่อีกด้านหนึ่งมาเล่นอีกด้านหนึ่งนะครับ อ่า ตรงที่นอนเขาจะไม่ค่อยไปเล่นนะครับ โอ้แม่สาวน้อย ตัวนั้นกินอาหารนะครับ รู้สึกว่ามันจะสนุกกับบ้านใหม่นะครับสงสัยตัวนั้นสงสัยว่าเฮ้ยอะไรอยู่จิกจิกจิกครับ น้องกำลังทำสวยอยู่ครับ แต่งหน้า ทาปากนิดๆ โอเคครับก็ มาชมนะครับว่าวันนี้แม่สาวน้อยนะครับหลังจากนอนบ้านใหม่นะครับหนึ่งคืนเขาทำอะไรกันบ้างนะครับผม ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยพามาชมเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมต้องไปทำงานก่อนครับก็ สวัสดีครับผม